ถูกตั้งแต่ต้นเลยนะคะ ก็รอเพื่อนต่อไป นี่นะคะ เนี่ย นี่ของเพื่อนอีกห้องหนึ่งนะคะ เอามาดู อาจารย์เฉลยให้เขาโดยการบอกว่าเฉลยเป็นบางส่วนนะ ขั้นหนึ่งอาจารย์ก็ลอกโจทย์มาก่อนว่า หกข้อ หกคะแนน ปัญหา หนึ่ง วัตถุประสงค์ หนึ่ง คะแนน อย่างเงี้ยนะ หกข้อ หก คะแนน โดยกอไก่นะคะ ปัญหาอยากให้ได้เป็น เป็น เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะ จริงๆเป็นปัญหา อาจารย์อยากให้เขียนเป็นคำถามการวิจัยอะค่ะ เออ นะ เป็นคำถามการวิจัย ภาษาอังกฤษเขาใช้ question น่ะ อืม นะคะ เขาไม่ ไม่ได้ใช้ problem นะ ดังนั้นประโยคควรจะต้องเป็นประโยคคำถามนะคะ เป็นอย่างไร
อาจารย์คะ
คะ
ถ้าถ้าหนูใช้แบบหรือไม่อย่างเงี้ยได้ไหมคะ
ได้ ขอให้มันเป็นแนวแนวคำถามอะ สำหรับปัญหาการวิจัยของโจทย์อันนี้เนอะ อาจารย์จะทำตรวจให้ดูข้อกอไก่ก่อนนะ แล้วก็ขอไข่ก็ไปแก้ค่ะ ตอนนี้ขีดขีดไว้เลยเนาะ ข้อกอไก่เป็นข้อเดียวที่เราจะตรวจตามความเป็นจริง <laughs> นะคะ ปัญหาหรือคำถามนะ ขอให้ทุกคนดูที่ของตัวเองเองนะคะ แต่อยากให้เป็นคำถามมากกว่าเนอะ เป็นประโยคคำถามอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่นะคะ อ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าบางคนบอกว่าอาจารย์เพิ่งมาบอกอ่ะ หนูเขียนเป็นอย่างเงี้ย เป็นปัญหาจริงๆก็คือความสามารถคิดวิเคราะห์ของนักเรียนชั้นมสามอ่ะ ต่ำ จึงศึกษาวิธีสอนที่ดี โดยพบ ถ้าอย่างเงี้ย อ่ะ ก็ยังพอได้อยู่ เนอะ
อาจารย์คะ ถ้าหนูบอกว่า นักเรียนมีความสามารถทางการคิดวิเคราะห์เพิ่มขึ้น โดยการจัดการจัดกิจกรรมการเรียนรู้
มันไม่ใช่ปัญหา
หรือไม่
มันต้อง
อย่างเงี้ย
เออ
ได้ไหมคะ
อ่ะ มีคำว่าหรือไม่ เลยได้ตรงกับตรงคำถามวิจัย เลยรอด แต่ถ้าเป็นปัญหาเราต้องบอกว่าไม่ดีขึ้น มันต้องแย่มาก่อน เนาะ
อืม
เออ นะ ถ้าเป็นปัญหานะ เน้นย้ำตรงคำว่าต่ำ มันไม่ดี มันนู่น มันนี่ อย่างเงี้ยค่ะ ถึงจะเป็นปัญหา
ค่ะ
โอเค
อาจารย์คะ ถ้า
ค่ะ
บอกว่านักเรียนขาดทักษะการคิดวิเคราะห์ได้ไหมคะ
ได้ อันนี้ได้เป็นปัญหา อ่า ได้หนึ่งคะแนน อืม ปัญหาคืออะไรที่มันแย่ๆอ่ะเออถ้ามันโผล่มาเอาโอเคได้ ให้สองอันให้สองอัน ตอนแรกปัญหากันค่ะเชิญค่ะ
อาจารย์คะ ค่ะถ้าหนูตอบว่าเป็นการจัดการเรียนรู้แบบซิปป้าโมเดลจะทำให้ความสามารถทางการวิเคราะห์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามพัฒนาเพิ่มขึ้นหรือไม่ได้ไหมคะ
อ่าหรือไม่อ่ะเป็นปัญหาเป็นคำถามได้
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ อ่ามาดูวัตถุประสงค์เนอะก็เติมจากชื่อเรื่องอ่ะเพิ่มเพื่อเข้าไปนะจุดเด่นของมันก็คือมีคำว่าเพื่อเพิ่มเข้าไป มีวัตถุประสงค์หนึ่งข้อก็ให้หนึ่งคะแนนแล้วนะคะ ใครมีมาเกินก็ไม่เป็นไรก็ทิ้งไว้ เพื่อศึกษาความพึงพอใจ เพื่อศึกษาความสามารถนะคะ
ข้อละหนึ่งคะแนนใช่ไหมคะอาจารย์
ข้อละหนึ่งคะแนน กอไก่จึงมีทั้งหมดหกคะแนน
ค่ะ
ประโยชน์ก็หนึ่งคะแนน เพื่อให้นักเรียน หรือประโยชน์ก็คือนักเรียนพัฒนาความสามารถนะคะ หรือครู
เออเออ
ได้แนวทาง
หนูหนูเอาครูผู้สอนทราบ
จ้ะ
ความสามารถทางการคิดวิเคราะห์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาโดยการจัดการเรียนรู้แบบซิปป้าโมเดลอย่างเงี้ยได้ไหมคะอาจารย์
อืมได้ค่ะ อ่าท่านอื่นๆนะคะ ประโยชน์ต่อครูก็ได้ ประโยชน์ต่อนักเรียนก็ได้ มาแค่หนึ่งอันน่ะ ก็คือได้เป็นหนึ่งคะแนนอ่ะ
ค่ะ อาจารย์คะ
ค่ะ
ทำให้ทราบแนวทางการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งผลความสามารถทางการคิดวิเคราะห์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามได้ไหมคะ
อ่ะได้หนึ่งคะแนน โอเค ท่านอื่นๆมีสอบถามไหมคะ ผู้บริหารก็ได้ เป็นแบบประโยชน์ต่อนโยบายในการพัฒนาการจัดการคิดวิเคราะห์ก็ได้ ต่อมาตัวแปรนะคะ เพศเป็นตัวแปรแบ่งเป็นชายกับหญิง ดังนั้นตัวแปรต้นบางครั้งเขาจะพูดแค่ว่าการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ซึ่งอาจในวิจัยครั้งนี้อาจจะเป็นแบบ ซิปป้าโมเดล กับเป็นแบบปกตินะคะ อ่า ตัวแปรต้นเนอะขอให้เป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะ ใครจะมี ซิปป้าโมเดลมาเลยก็ได้ แต่ถ้าไปสอบใหญ่นะ เขาจะ
เอาเปรียบเทียบ
ใส่แค่ถึงแค่ส่วนนี้ เออ ใช่ เลยบอกไว้ก่อน นึกถึงตอนที่อาจารย์เขาพูดว่า เอ้ย เพศ เพศ ไม่ได้บอกเพศชาย เพศหญิงเนอะ ตัวแปรคือสิ่งที่จะต้องมีได้หลายค่า
อืม
ในที่นี้ก็ รูปแบบแบบซิปป้ากับรูปแบบปกติ ตัวแปรตามคือคะแนนนะคะ หรือความสามารถเลยก็ได้ แต่ความสามารถมันวัดได้ยาก ส่วนใหญ่จะวัดด้วยคะแนนแทนนะ
อ๋อ แต่ถ้าตอบแค่ความสามารถก็ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ได้ได้ ตอบความสามารถก็ได้นะคะ สองอันนี้เนอะ ถึงจะได้หนึ่งคะแนน ตัวแปรนะคะ หนึ่งคะแนนเต็ม แบ่งเป็นตัวแปรต้น ศูนย์จุดห้า คะแนน ตัวแปรตาม ศูนย์จุดห้า คะแนนค่ะ
อาจารย์ครับ
ข้อนี้จะเขียนยากค่ะ เชิญค่ะ
ตัวแปรตามเป็นความสามารถทางการคิดวิเคราะห์ได้ไหมครับอาจารย์
ได้ค่ะ
ครับ
อ่า มีคะแนนก็ดี ไม่มีคะแนนก็ไม่เป็นไร คำว่าสมมุติฐานแบบมีทิศทางคือ อาจารย์เตี้ยกว่า อาจารย์สูงกว่า เหล่านี้เรียกว่ามีทิศทาง คำว่าไม่มีทิศทางคืออาจารย์แตกต่างกับ อย่างเงี้ยไม่มีทิศทางนะคะ ใครสูงกว่าใครต่ำกว่า เรียกว่ามีทิศทาง แต่แค่บอกว่าการเรียนแบบนี้กับการเรียนแบบนี้คะแนนต่างกัน ไม่รู้ว่าใครมากใครน้อยกว่ากัน จะเรียกว่าสมมุติฐานแบบไม่มีทิศทางนะ เผื่อจะได้ไปเวลาไปแก้ไขข้อถัดไปนะ มาดูกันสมมุติฐานจะเป็นสมมุติฐานแบบไหนก็ได้ค่ะ
อาจารย์คะ ถ้าหนูบอกว่า นักเรียนมีความสามารถทางการคิดวิเคราะห์โดยการจัดการเรียนรู้แบบซิปป้าโมเดล เป็นสมมติฐานได้ไหมคะ
ไม่ได้ มันขาดตรงที่มันใครสูงกว่าใคร ใครมากกว่าใครไหม
อืมค่ะ
อ่ะอ่ะอ่านอ่านซ้ำอีกรอบหนึ่งสิ
นักเรียนมีความสามารถทางการคิดวิเคราะห์โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบซิปป้าโมเดล
เอาไป ศูนย์จุดห้า มันได้ตรงที่มัน แต่มันไม่ชัดเจน
ค่ะ
มัน มันได้ตรงที่ว่า เอ้ย นักเรียนมีความสามารถโดยการจัดด้วยตัวนี้ แต่มันไม่มีตัวเปรียบเทียบอะไรเลยไง
ค่ะ
มันต่ำกว่าคำว่ามีทิศทางไปอีกนิดหนึ่งนะคะ
อาจารย์คะ
ค่ะ
หนูตอบว่าความสามารถทางการคิดวิเคราะห์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โดยการจัดการเรียนการสอนแบบกิจกรรมการเรียนรู้แบบซิปป้าโมเดลหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนได้ไหมคะ
อ๋อ อันนี้คะแนนเต็มเปี่ยม
ขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ ได้หนึ่งคะแนนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ก็คือ จะ ซิปป้าสูงกว่าแบบปกติก็ได้ เอ่อ คะแนนหลังเรียนนะคะ สูงกว่าก่อนเรียนก็ได้ หรือบอกว่าคะแนนหลังเรียนต่างกับก่อนเรียนก็ได้ เนี่ยค่ะได้สี่แบบ
อาจารย์คะ ถ้าบอกว่ามีพัฒนาการดีขึ้นได้ไหมคะ?
ค่ะเชิญค่ะ ได้ค่ะ ดีขึ้นถือว่ามีทิศทางนะ อืม ค่ะ บางคนเขาจะใช้บอกว่ามากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่าร้อยละหกสิบ อย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นสมมุติฐาน อะไรที่เป็นการคาดเดาว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นน่ะ เขาเรียกว่าสมมุติฐาน ต่อมา ประชากรนะคะ คือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม กลุ่มตัวอย่างคือจำนวนกี่ห้องก็ได้ หนึ่งห้อง สองห้อง หรือจะบอกจำนวน ยี่สิบ คน ยี่สิบห้า คนมาได้หมด ใครจะไปแต่งเรื่องราวเขียนชื่อโรงเรียนเพิ่มก็ได้ หรือไม่เขียนก็ได้ สองอย่างนี้รวมกันได้หนึ่งคะแนน อย่างละ ศูนย์จุดห้า คะแนนค่ะ คำ keyword สำคัญของประชากรคือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม คำ keyword ที่สำคัญของกลุ่มตัวอย่างคือจะหนึ่งห้องหรือจะบอกจำนวนคนก็ได้ค่ะ เหล่านี้ถึงจะได้ ศูนย์จุดห้า กับ ศูนย์จุดห้า คะแนนค่ะ หก คะแนนนี้กินยากมากเลย
อาจารย์คะอย่างหนูอย่างหนูบอกประชากรก็คือหนูเดาไปเลยว่าจำนวนห้าห้องเรียนแล้วก็สองร้อยห้าสิบคนแล้วพอกลุ่มตัวอย่างหนูบอกว่าห้าห้องเรียนเหมือนกันแต่ว่าแค่ยี่สิบคนอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ อ่า ถูกต้อง หรือบอกจะศึกษาทั้งห้าห้องเรียนเลยก็ได้ค่ะ แต่อันนี้เขียนไว้แล้วเนอะ ก็เอาตามนั้นได้เลยค่ะ
ค่ะ
มีท่านอื่นอีกไหมคะอ่า รวมคะแนนของข้อหนึ่งกอไก่ไว้